ปิ้นเอก ปิ้นกระดาษติดผ้าหรือยังลง บางทีก็ ลืมนะ พอเด็กมาก็ต้องรอ เด็กนี่ถ้าไม่ กิจกรรมไม่ต่อเนื่องมันซ่านเลยนะ ปันกระปูจับกระปูใส่กระด้งเลย ต้องมีงานป้อนตลอด ไม่มีอะไรได้ดังใจหรอกเนาะโยมอ้วนเนาะ มีไหม มีอะไรได้ดังใจไหม ไม่มี มีบ้าง แต่ว่าถ้าเราได้ดังใจมากๆหมายถึงว่าความรู้สึก ความรู้สึกสมหวังเนี่ยรุนแรงเนี่ยแสดงว่า ความรู้สึกไม่สมหวังนี่ก็ต้องรุนแรงตามนะเนาะโยมชีเนาะ มันจะหงุดหงิดนะถ้าเกิดไม่มีถ้าไม่ได้ดังใจ มันสงสารตายมันแต่มันบ่ยอมส่ง เก้าอี้มันบ่ทันเด็กหน่อยเลยเว้ย <coughs> จมปับจมแปบ <coughs> แสดงว่าเรา เราไม่มีมรรคไม่มีอริยมรรค ถ้าบอกว่าไม่มีอริยมรรคก็คือไม่มีสัมมามรรคไม่มีทิฏฐิมรรคเลย ทิฏฐิมรรคที่เป็นสัมมาสัมมาทิฏฐิ เราไม่มีสัมมาทิฏฐิมันก็เลย ชีวิตก็เลยดำเนินไปบนความยุ่งยาก พอมันยุ่งยากมาก็เป็นทุกข์ ใจเจ้าของก็รู้สึกเป็นทุกข์ เป็นภพอันอัน เป็นเนื้อนาอันเลว เนื้อนาแปลว่าที่เกิด เป็นกรรมอันเลวนั่นแหละ ถ้าบอกเนื้อนาอันเลวก็คือกรรมอันเลว ในใจเจ้าของก็เป็นโลภะโทสะ โลภะพยาปทะหิงสา กิริยาสามนี่เป็นนาเลว นาเลวเกิดขึ้นมาก็เป็นทุกข์ แต่ก็มองเห็นอยู่ว่าถ้ามาช้าก็คือลำบากผู้อยู่ต่อไป ก็จะเหนื่อยกัน คนมามากแต่อุปกรณ์ไม่ไม่ครบ อุปกรณ์มาไม่ครบ ถ้าวันนี้เก้าอี้มาครบเด็กเยอะๆก็จะช่วยกัน เช็ดถูเก้าอี้ได้ เสร็จเลยทีเดียววันวันเดียว แต่ถ้าไม่มาอีกพันตัวใครเช็ดพรุ่งนี้โยมอ้วนเช็ดคนเดียว <laughs> บุคลากรมาวันนี้คือเสียไอติมฟรีใช่ไหมหนุ่ม เสียฟรี หมดเลย เลยไม่ได้อะไรเลย เอาไปเอามา มันก็น่ายุ่งยากนะพูดถึง พูดถึงคนหวังผลประโยชน์ มองเรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวมันจะรู้สึกไม่พอใจ หงุดหงิดเป็นทุกข์นะโยมสมนะ แต่ถ้าหลุดพ้นแล้วมันก็ไม่ทุกข์หรอก แต่เราก็ต้องเห็นใจผู้ทำงานด้วยเราเองก็ต้องทำก็ช่วยเช็ดพันตัวนี่เช็ดมันตั้งแต่ตีสองนนก็ได้ตาเนาะหนุ่ม เช็ดตีสอง บางคนคิด คิดง่ายนะว่าโอ้ยเดี๋ยวกลางคืนค่อยทำเป็นต้นว่าคนของเรานี่ใช่ไหมเด็กหญิงคีนนี่ใช่ไหม <coughs> พอกลางวันมาโอ้โหตาหลุกทำหน้าบูดบูด คนมาก็วีนใส่ <laughs> เขาเรียกคนบริหารชีวิตไม่เป็น <coughs> บริหารชีวิตเป็นทุกข์ เวลาพักไม่พักเวลานอนไม่นอน คิดง่ายคิดว่าตรงนั้นค่อยทำในตอนนี้ค่อยทำ สุดท้ายก็สะสม เป็นทุกข์ ไม่กระจาย งานหลายๆอย่างบางคนทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แต่ว่าบางคนทำยากยาก น้องหนุ่มเนาะถ่ายภาพถ่ายภาพพระไตรวันละสิบไตรโอ้โหตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็น <laughs> มันเกิดจากความใส่ใจที่เกินไป เกิดจากความใส่ใจที่เกินไป บางที ก็เลยไม่ยังประโยชน์ใหญ่ให้เกิด นั่นแหละจับจุด บางอย่างมันก็ไม่จำเป็นหรอกเอาแค่ พอได้พอใช้ เป็นต้นว่าพระไตรควรจะคนละสีใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเอาผืนเดียว <laughs> ผืนเดียวเที่ยวทั่วโลกใช่ไหมโยมอ้วน <laughs> พระไตรผืนเดียวเที่ยวทั่วโลก <coughs> เวียนแล้วเวียนอีกอย่างเงี้ยพระไตรก็ต้องคนละสีอย่างเงี้ยมันสำคัญ ริบบิ้นติดก็ต้องคนละอันอย่างเงี้ยสิ่งที่คนจะสังเกต <coughs> เพื่อเห็นความแตกต่าง อย่างนี้สำคัญแหละแต่หมอหนุ่มเน้นอะไรรู้ไหมโยมว่า เน้นพื้นเน้นพื้นข้างล่างต้องสวย <laughs> หมอหนุ่มก็เลยถ่ายทีละอันต้องยกออกทีละอันแล้วก็เอาโบมาติดแล้วก็เอาป้ายชื่อมาติดแล้วก็ยกพระไตรมาวางบนพานทีละอันทีละอันมันก็เลยช้า <coughs> เพราะว่า พื้นมันมีแค่ วางได้แค่ถาดอันเดียวพานอันเดียว เพราะว่าเขาไปเน้นพื้นเขาไม่ได้เน้นส่วนของพระไตร ในส่วนนี้ถ้าเกิดเน้นตรงนี้เราทำไว้เยอะๆเยอะๆถ่ายทีเดียวพรืดเดียวเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จไม่เกินชั่วโมง แต่วันนี้หนุ่งเน้นพื้นพอพื้นมันมีน้อยก็เลยต้องทำทีละอันทีละอัน เวลามันก็เลยมากขึ้นมากขึ้น บริหารชีวิต ชีวิตเป็นไปตามกรรม เข้าใจคำว่ากรรมไหมโยมสม ชีวิตเป็นไปตามกรรม กรรมก็เจตนาความรู้สึกนึกคิดนี่แหละ บางทีก็ต้องถาม ตามความเหมาะสม บางคนเขาก็คิดไม่ค่อยได้หรอกเรื่องบริหารเวลา บริหารเวลาให้มัน ลงตัว คนอยู่ใกล้บอกถ้าบอกไม่ได้ต้องมาคุยกับอาจารย์อย่าไปคิดว่าเป็นการ ว่าซอซอนั่นซอนี่มันไม่ใช่หรอกมันเป็นการปรึกษา หารือ อาจารย์พ้นจากอคติแล้ว อคติไม่มี ยังมองหาอยู่ว่าเอ๊ะ ที่เราไม่เกลียดใครนี่มันเป็นเพราะเขายังไม่ด่าเราหรือเปล่า แต่เป็นอย่างนี้อยู่แสดงว่า มันมันบริสุทธิ์หรือยัง ถ้ายังคิดหาจริงๆยังนะถ้าเกิดเรายังคิดอย่างนี้อยู่ แต่มันเป็นอะไรแล้วสมมติว่ามันพ้นกามมาแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นอรหัตตมรรคไหม มันถึงความเป็นอรหัตตมรรคเลยนะ ความที่กำลังตรวจสอบความพ้นรอบแห่งใจความพ้นรอบแห่งสิ่งเกาะติด เห็นเขาพูดถึงเรื่องคนนั้นคนนี้ก็เห็นแต่ความไม่รู้เท่านั้นแหละเห็นแต่อวิชชาความไม่รู้ เพราะเราก็เห็นเราเป็นอยู่สมัยเป็นเด็กทำไมมัน ไม่ใช่เฉพาะเด็กหรอก เด็กมาเป็นวัยรุ่นมาต่อให้บวชเป็นเณรแล้วก็ตามเถอะ บวชเป็นพระมา รู้สึกสว่างครั้งแรกคือตอนอายุยี่สิบแปดปี คำว่าสว่างหมายถึงว่า มันไม่คลุมเครืออยู่กับความรู้สึก มันไม่ติดพันอยู่กับความรู้สึกที่มันเป็นมืดมืดมัวมัว เทาเทา มันเห็นอะไรกระจ่างคุยกับคนมันไม่ได้เอาแต่อารมณ์ มันไม่ได้กระฟัดกระเฟียด เอาแต่อารมณ์ถูกเจ้าของเจ้าของว่าถูกก็ใส่อย่างเดียวเลยใช่ไหมหนงบางคนอะ เริ่มที่จะเบาลงก็ ยี่สิบแปดแต่พอนั้นพอมาสามสิบกว่าก็เหมือนบรรลุอีกนะ มันบรรลุแล้วบรรลุอีกนะพอเข้าเขตสี่สิบมา เออ สี่สิบสี่มา มันก็กระจ่างจริงๆกระจ่างประมาณนี้มาหลายปีแล้ว คุยได้ มันเห็นแจ้งอยู่เห็นบุญเป็นสองตัวเลย บุญหนึ่งคือบุญที่ เราชอบเป็นกันคือเราได้ยินว่าไอ้นี่เป็นบุญไอ้นั่นเป็นบุญก็อยากทำอยากอยากให้ตัวเองเป็นคนมีบุญ ก็เลยไปทำบุญทำบุญ ทำบุญนั่นทำบุญนี่ไปไป แต่วันเคยไปไหมทำบุญเก้าวัด ไม่เคยอ่ะ โยมสมเคยไปไหม ทัวร์ทำบุญเก้าวัด บางคนถ้าไม่มีคนชวนไม่อยากไปนะต้องโปรโมท ต้องโปรโมทโฆษณา ถึงสรรพคุณ ถึงจะไป ก็อยากไปทำบุญทำบุญ ทำบุญก็ดีก็เป็นการสั่งสมบุญนะเป็นการสั่งสมบุญไว้ แต่บุญชนิดนี้เนี่ยมันส่งผลตอนไหน โยมอ้วนว่าส่งผลตอนไหน ชาติหน้า ไม่ชาติหน้าก็ชาติถัดไปเลยนะ บางทีชาติหน้าอาจจะยังไม่ได้รับเพราะมันจะมาติดกรรมชาตินี้ กรรมชาตินี้จริงๆเรายังไม่ถูกละ กรรมชาตินี้ยังไม่ถูกทำลายทั้งๆที่พฤติกรรมเราเป็นการทำความดีแต่เราไม่ไม่รู้จักใช้งานมัน เราไม่เคยใช้งานความดีที่เราทำ ทำลายบาปเลย ผลมันก็เลยส่งผลคือถัดคราวตัดไปคราวถัดไป แต่ความจริงใจของเรามันกลับมาปักมั่นอยู่กับบาป เป็นต้นว่าโกรธมาด่าอย่างเงี้ยจริงใจไหม โยมสมว่าจริงใจไหม จริงใจเนาะ ต่อให้มันเกิดตอนนั้นก็ช่างเถอะ บางคนเวลาอยู่เฉยๆนิ่งๆเนี่ยรู้สึก มีความสุขรู้สึกไม่โกรธรู้สึก หวังดีอยากให้คนนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะ แต่พอเขาขัดใจมาเนี่ยปี๊ดขึ้นมา แล้วก็มาจำความรู้สึกเก่าว่าเจ้าของเป็นคนดีนะแต่ปากร้ายอย่างเงี้ยจริงๆมันถูกไหม โกรธที่เขาเกิดเป็นความจริงไหม เป็นความจริงความจริงนั้นจริงใจไหม จริงใจนะนั่นแหละบาปมันก็เลยส่งผลก่อน มันไม่เหมือนบุญที่เราทำเรื่อยเปื่อยบุญที่เราทำเรื่อยเปื่อยเนี่ยมันมันไม่ส่งผลในปัจจุบันหรอกมันรอชาติหน้า เพราะตัวนี้มันแรงกว่า บาปอกุศลตัวนี้มันแรงกว่า บุญที่เราอยากให้มันเกิดในปัจจุบันต้องเป็นบุญทำลายบาปเท่านั้นนะ ต้องเป็นบุญเพื่อทำลายบาป ถ้าใครทำบุญเพื่อทำลายบาปตั้งแต่เด็กเนี่ย ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยโอ้คนคนนี้ อย่างน้อยก็พอโสดาปัตติผลแล้ววะ โสตาปัตติผลแล้วก็อานิสงส์มันจะเกิดเนี่ยอานิสงส์สี่เนี่ยอานิสงส์สี่อานิสงส์ห้าเลยไป อานิสงส์ห้าคือตัวปัญญาใหญ่ อานิสงส์สี่ไปอยู่ที่ไหนก็จะมีแต่ความสุข เป็นผู้มี สกุลสูงเป็นผู้มีเกียรติศัพท์ใหญ่เป็นผู้มีโภคทรัพย์มาก แล้วก็เป็นผู้มีปัญญาใหญ่ สี่ประการโอ้ยห้าประการเนี่ยอันเป็นเหตุทำให้เราได้รับความผาสุกในปัจจุบันเนี่ย มันเกิดมีชาตินี้แหละไม่ต้องรอชาติหน้าเลยถ้าบริหารชีวิตเป็นบริหารชีวิตอยู่ในตั้งตนอยู่บนบุญบุญกุศล ที่มันเป็นตัวทำลายบาปถ้าเรามีใครบอกมาตั้งแต่เด็กก็ดีเนาะโยมอ้วนแต่ก่อนมีคนเล่าให้ฟังไหม ไม่มีเลย ทำจริงๆทำความดีเพื่อทำลายบาปนี่มันมันไม่ยากนะ แค่เรารู้สึกขี้เกียจอยู่บ้านขี้เกียจขี้เกียจล้างถ้วยล้างชามขี้เกียจช่วยพ่อช่วยแม่แล้วก็เห็นว่ามันเป็นบาปแล้วบาปห้าเรารู้จักบาปห้าว่าความโลภอยากได้นะความ พยาบาทนะความฟุ้งซ่านนะความโลเลต่อความดีนะ ความ หดหู่ใจขี้เกียจขี้คร้าน ในการที่จะทำความดีเป็นบาป แค่นี้เราก็ทำดีเพื่อล้มบาปทำดีเพื่อล้มบาปคือตั้งวินัยเลยวินัยมันมันมีผลอย่างเงี้ย คุณประโยชน์ของวินัยเนี่ย คือมันควบคุมทำให้เราพ้นจากนิวรณ์ได้ แล้วมันจะเป็นทำให้เรารู้จักทำใจเป็น เรามีวินัยในตัวเองวินัยในห้องนอนวินัยในห้องน้ำวินัยในห้องแต่งตัววินัยในห้องรับประทานอาหารวินัยในห้องทำงาน ห้าห้องแห่งความสำเร็จเนี่ยเรามีวินัยกับมัน ภายใต้ความรู้จักภพ อารมณ์เป็นภพ ภายใต้ความรู้จักบาปว่าบาปเพื่ออะไรเราก็ตั้งวินัยไว้ก็เลยบริหารมัน ห้องนอนเรียบร้อยห้องน้ำเรียบร้อย ห้องกินเรียบร้อยห้องอ่าแต่งตัวเรียบร้อยห้องกินเรียบร้อยห้องทำงานเรียบร้อย ในขณะที่เรียบร้อยก็คือต่อต้านกับกับบาปคือความขี้เกียจ <coughs> ความเกียจคร้าน นี่ความดีล้มบาปความดีล้มบาปมันล้มมาได้ตั้งแต่ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาก็ล้มบาปได้ล้มอกุศลได้ บริหารชีวิตเจ้าของนี้ยังวนว่าเขาจะสำเร็จไหมชีวิตเขาน่าจะสำเร็จไหม ปัญญาเขาจะงอกงามเลยนะ อี คิว ก็งอกงาม ไอ คิว ก็งอกงาม คนมี ไอ คิว ดีก็มี อี คิว ดีได้ <coughs> เพราะว่าเขาไม่ได้สั่งสมความจะเอาชนะ ละลานใคร แต่เขาสั่งสมกันล้มบาปคือล้มปมด้อยของตัวเองตัวเองยังไม่รู้อะไรก็ทำให้รู้ตัวเองยังละอะไรยังไม่ได้ที่มันทำให้เป็นทุกข์ ตัวบาปทั้งหลายทั้งห้าเนี่ยล้มอะไรยังไม่ได้ก็ทำให้มันล้มไปซะ ทำให้กุศลมันงอกงามเจริญอริยมรรคตั้งแต่เด็กจนโตอาศัยความรู้ถูกความเข้าใจ บุญชนิดนี้เนี่ยจะส่งผลในปัจจุบันชาติมันเป็นมหคตะมหคตะกุศลเลย มันเป็นกุศลอันใหญ่ กุศลใหญ่ส่งผลในปัจจุบันชาติเป็นทิฏฐธรรม เราเคยได้ยินแต่ นิทานชาดกบ้างอะไรบ้างเล่าเรื่องใครทำนี่จะได้ไอ้นั่นเกิดชาติหน้าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราโยมสมเนาะมีแต่บอกเกิดชาติหน้าตลอดเลยนะไม่ได้บอกว่าชาตินี้นะ <laughs> แต่เราก็หวังหวังแต่ผลประโยชน์ในชาตินี้ก็ก็พระท่านก็บอกอยู่ว่าทำอันนี้รอชาติหน้านะทำอันนี้รอชาติหน้านะก็รอชาติหน้าทุกอย่างใช่ไหม แล้วเราจะมาเสียใจทำไมในการที่เราจะไม่ได้ชาตินี้ แต่ท่านบอกรอชาติหน้านี่เพราะอะไรเพราะบุญนั้นมันไม่ล้มบาป แล้วคนพูดก็ไม่รู้ความเป็นจริงด้วย ไม่รู้ความจริง เราก็เลยไม่พัฒนาทีนี้ พอเราไม่รู้จักบาปตรงเนี้ย พระเราจะมายึดศีลว่าศีลทำลายบาป เวลาเทศเนี่ยบางทีท่านเทศรุนแรงมากเลยนะ ท่านบอกว่าพวกเสือกระดาษ บางทีท่านใช้ศีลเนี่ยคือมันพูดแต่ปากมันไม่ทำ ท่านไม่ยึดทานท่านไม่ยึดทานว่ามันล้มบาปได้เหมือนกันทานที่ทำด้วยด้วยความเข้าใจก็สามารถล้มบาปได้แต่ท่านไม่เข้าใจ ท่านก็อยากจะให้คนมีแต่ศีลมีแต่ศีลอย่างเดียว ก็เลยกลายเป็นความรุนแรง กลายเป็นความรุนแรงมายมวนว่าถ้ายกศีลขึ้นมาเนี่ยคน คนที่วิตกกังวลกับเรื่องกับเรื่องที่จะมีศีลเนี่ยคือเขา เขาปฏิบัติยังไม่ได้ แล้วเขาจะหวาดกลัวกับคนที่ได้ยินแล้วเกิดปีติใจซาบซึ้งใจ ยินดีที่จะมีศีลเนี่ยใครมากกว่ากัน คนอาจารย์ว่าคนแรก คนกลัว คนกลัวศีลน่ะนะพูดถึงเรื่องศีลเนี่ย พูดถึงเรื่องศีลว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเกิดพูดด้วยความ นุ่มนวลก็ว่าไปอย่างแต่บางทีก็ด่าเลย ดุเลยด่าเลยมันต้องงี้นะต้องงั้นนะต้องงนนะ โดยท่านไม่มองทานว่าทานก็ละบาปได้การบริหารทานให้เป็นการเสียสละการให้อภัยก็ล้มบาปได้อนิจจังอย่างนี้ก็เป็นนามขันธ์เป็นนามธรรมก็ล้มล้มบาปได้แม้กระทั่งอนิจจังก็ล้มบาปได้ถ่ายถอนความยึดมั่น ถือมั่น แต่ท่านก็ลืมไป เพราะว่าความไม่รู้ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าโจรก็ก็มีนะเป็นโจรก็มีท่านเลยว่าคนมีศีลก็ดีคนไม่มีศีลก็ดีคนราคะกล้าก็ดีคนมักโกรธก็ดีคนฟุ้งซ่านก็ดี ทั้งห้าประการเนี่ย คนทั้งห้าประเภทเนี่ย สามารถไปสู่ความเจริญแต่ถ่ายเดียวได้ถ้าเธอฟังฉัน ถ้าเธอฟังฉันนะต้องฟังพระพุทธเจ้านะ ถ้าถ้าเธอไม่ฟังพระพุทธเจ้าเธอจะไปสู่ความเสื่อมแต่อย่างเดียวเลยแม้มีศีลแล้วก็ตามเสื่อมแน่นอน ถ้าใครไม่ฟังพระพุทธเจ้าเสื่อมแน่นอน เพราะเขาไม่รู้เนื้อนาเนื้อนาที่เกิดขึ้นในใจเขาไม่รู้เนื้อนาสามนาเนี่ย เนื้อนาเลวเนื้อนาปานกลางเนื้อนาดีมันคืออะไรคือตัวภพตัวภพหรือคือตัวกรรมตัวกรรม เขามารู้จักมันเขาก็บริหารชีวิตเพื่อให้พ้นจาก เนื้อนาอันเลวไม่ได้เพื่อให้พ้นจากเนื้อนาทั้งปวงไม่ได้ มันก็เลยลำบากหน่อยชาวพุทธเราพอไม่เข้าใจก็เลยไปเกาะแต่บุญที่ส่งผลในในอนาคตการ ไม่ไม่ก่อบุญที่เกิดผลในปัจจุบัน ถ้าใครถูกบ่มนิสัยมาให้ก่อบุญในปัจจุบันนี่ มันได้ทุกอย่างเลยอานิสงส์ห้าเนี่ยอานิสงส์ห้าประการที่พูดมาเนี่ยไปอยู่ไหนก็มีแต่ความสุข เป็นผู้มี สกุลสูงเป็นผู้มีเกียรติศัพท์ใหญ่เป็นผู้มี โภคทรัพย์มากเป็นผู้มี ปัญญาใหญ่ห้าประการ มันถูกบ่มมาด้วยความเข้าใจ ทีนี้บางทีเราไปพูดเรื่องศีลมากโดยที่เราไม่เข้าใจว่าทานก็ล้มบาปได้การทำความดีทั้งปวงล้มแบบล้มบาปได้ยังไงเราไม่เข้าใจเราจะมาเน้นศีล จนกระทั่งเราเกลียดคนเมาเหล้า เราเกลียดคนเมาเหล้าทั้งๆที่คนเมาเหล้าคนนั้นรักภรรยาตัวเองคนเดียว ไม่เคยมีชู้กับใคร แล้วใส่บาตรทุกวันยมว่าเป็นไปได้ไหม คนเมาสุราที่ใส่บาตรทุกวัน เป็นไปได้ยมสมว่าเป็นไปได้ไหม คนเมาเหล้าแต่ว่ามาวัดทุกวันพอได้ยิน ข่าวว่าอยู่วัดมีงานบุญอยากมาโยมสมว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ทำไมเราไม่บริหารสิ่งที่เขามี ให้มันเป็นการสลัดออกเป็นบุญล้มบาปซะ แต่เราก็ไปเกลียดเกลียดคนเมา เราไปเกลียดโจรอย่างนี้นะ พระพุทธเจ้าไม่เกลียดโจรนะแต่พระพุทธเจ้าไปคุย คุยให้โจรรู้จักหาทางออกให้ตัวเองนะท่านบอกว่าเธอเป็นโจรเหรอ เอ่อถ้าเธออยากพ้นจากเธออยากพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะ ถ้าเธอจะไปปล้นใคร เธอเลือกคนปล้นหน่อยอย่าไปปล้นคนจนนะ ให้ไปปล้นคนที่เขามีไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเธอไปปล้นคนจนเนี่ย เธอจะไม่มีให้ปล้นอีกนะ แล้วอีกอย่างก็ไปทำอะไรก็อย่าไปฆ่าเขานะถ้าปล้นใครแล้วอย่าไปฆ่าเขา อย่าไปฆ่าเขานะอย่าไปทำลาย ยานพาหนะเขานะ ให้เธอแล้วก็เวลาปล้นเนี่ยอย่าเอาหมดนะให้เหลือไว้ให้เขาบ้าง พระพุทธเจ้าสอนโจร ในนี้มีจาคะไหม สลัดออกไหมยมยมสม สมบัติมีอยู่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราอยากได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่มีจาคะไหม ถ้ารู้นะถ้ารู้ว่าตัวยึดนี่เป็นความหวงนี่เป็นบาปก็แบ่งมาจาคะก็เกิดนั่นแหละคือมรรค คือมรรคแล้วมรรคตัวนี้มันจะงอกงามงอกงามสุดท้าย พอเขาจะตายแล้วการฝึกสลัดออกสลัดออกมันจะรวมตัวกันเป็นกำลัง คนจะตายแล้วมันไม่เอาอะไรหรอก เดี๋ยวศีลมันก็สมบูรณ์อยู่เองนั่นอุบายอุบายวิธีปัญญาของพระศาสดาท่านสอนคน ลูกศิษย์ท่านก็เลยมีครบเลยมีทั้งคนมีศีลไม่มีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านแต่ทั้งห้าคนเนี่ยล้วนแล้วแต่บำเพ็ญบุญเพื่อล้มบาปทั้งนั้นเลย เขาก็เลยเป็นคนงอกงามในพระธรรมวินัย เขาก็เลยเป็นบุคคลผู้ได้มากมหคตกุศล คือกุศลที่มันใหญ่มันเกิดในปัจจุบันชาติส่งผลในปัจจุบันชาติเป็นทิฏฐธรรม เขาจะพ้นจากบาปได้พ้นจากความเป็นเปรตได้ชั้นสันนรกได้ ต่อไปเขาจะหลุดพ้นจากชาติแห่งความเป็นโจรได้ หลุดพ้นจากชาติแห่งความเป็นคนยากคนจนได้ มันจะถูกพัฒนาการไปสู่ความเป็น อธิบดีแห่งหมู่ชนทั้งปวงเพราะปัญญามันมี เพราะกุศลตัวนี้เพราะบุญที่มันเป็นบุญล้มบาปเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเข้าถึงกัน เวลาอบรมก็ไปพูดถึง อกตัญญูกตเวทิตานะมารดาบิดามีพระคุณอย่างโน้นอย่างนี้นะ ตกลงรู้จักบุญจากบาปหรือยังโยมสนว่ารู้จักบุญจากบาปหรือยัง ถ้าไปเล่าเรื่อง เรื่องกตัญญูเรื่องอกตัญญูไงเขารู้จักบุญจากบาปหรือยัง เป้ามันแคบหรือมันกว้างในการที่จะทำลาย อาจารย์ว่ามันกว้างนะมันยังกว้างอยู่แต่ถ้ารู้ว่านี่มันเป็นอาอาการของอกตัญญูนี่เป็นเนื้อนาอันเลวมันกำหนดรู้ใจเลย อกตัญญูเป็นเนื้อนาอันเลวเรารักษาเนื้อนานี้ไว้ มีแต่ โทษที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเพราะฉะนั้นเราต้องล้มมันซะ ล้มมันด้วยบุญบุญกุศล อาจารย์ใครว่าอาจารย์แต่ก่อนเนี่ยมันโกรธมันไม่พอใจครูบาอาจารย์ตำหนิเหมือนกันตำหนิด้วยความไม่รู้ อย่างเขาว่าอาจารย์อยากดังอย่างนี้นะที่วัดสิริสมบูรณ์นะเขาว่าอาจารย์อยากดังเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจริงๆวัดวัดสิริสมบูรณ์ใครสร้าง โยมสมว่าใครสร้าง หลวงพ่อน้อยหรืออาจารย์สร้าง <laughs> เขาไม่รู้ว่าอาจารย์เป็นคนสร้างวัดสิริสมบูรณ์อาจารย์สร้างตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเขาไม่รู้จัก เขาก็ว่าอาจารย์อยากดัง เพราะว่าไปใหญ่กว่าอาจารย์อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เทศด่าใหญ่เลยใช่ไหม เรารู้สึกไม่พอใจนะแต่ว่าเรารู้โทษของมัน แล้วก็เท้าเหยียบหัวเลยยกเท้าเหยียบหัว ผมว่าไม่ยังดอก มันหลุดนะความโกรธก็หายความอะไรก็ดับมันดับมอดหมดเนี่ยในความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง พ้นจากนาอันร้าย พ้นจากนาอันเลวได้นะ ก็เป็นอาจารย์เต้ยอยู่ทุกทุกวันนี้ มาอยู่นี่เขาก็เอิ้นวัดอาจารย์เต้ยวัดสิริสมบูรณ์เขาก็เรียกวัดอาจารย์เต้ย เขาก็บอกวัดอาจารย์เต้ยเวลาโพสต์เรื่องงานก็บางคนก็เขาก็เลยเอ้านึกว่าแล้วไปแล้วอาจารย์บอกวัดอาจารย์เต้ย วัดสิริสมบูรณ์ เพราะว่าความเคยชิน ที่มีอยู่ การล้มบาป บุญที่ดีนี่อาจารย์ก็เลยว่าถ้าใครอยากให้มันส่งผลในปัจจุบันเนี่ยต้องทำบุญละบาป ไม่ใช่ไปทำบุญแบบไม่รู้เรื่อง ถ้าทำบุญแบบไม่รู้เรื่องก็ส่งผลในอนาคตการอย่างเดียวมันเบามันไม่หนัก แต่ทำบุญที่กำหนดรู้บาปในใจเนี่ย ล้มอกุศลนี่มันทำอยู่ไหนก็ได้ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาก็ทำได้แล้วห้าห้องแห่งความสำเร็จเนี่ย บริหารจัดการมันซะโลภะมีไหมมากไปไหมโลภะ อย่างครูบาเรานะบางบางองค์นะหลังบางทีเป็นหลวงตาแล้วก็ยังเป็นนะ บวชมา เจอโซฟางามๆเนี่ย บางทีถ้าของหายเนี่ย รู้เลยนะว่าว่าอยู่ว่าอยู่ห้องใคร คือมันจะไปประดับอยู่ในห้องคนนั้นนะ <laughs> มันจะไปถูกประดับประดาอยู่ในห้องคนนั้นถ้าของหายเนี่ยไม่ไม่ต้องไปตามที่อื่นไปตามห้องหลวงตาองค์นี้แหละ <coughs> เจอแน่นอน <coughs> ไป แต่ละโลภะมันกระตุ้นโทพยาปาทะมันกระตุ้น หิงสาความมุ่งเบียดเบียนมันมันกระตุ้น ทำไงเราจะสิ้นจากตรงนี้ได้ ก็ทำซะปฏิบัติซะ มันก็เป็นมากตะ กุศลกุศลล้มบาป